พระสิริของพระเจ้าเต็มในพลับพลา โมเสสกำกับดูแลการประกอบพลับพลา และให้พวกเขาตั้งหีบพระโอวาท ซึ่งเป็นที่สำหรับเก็บแผ่นหินพระบัญญัติสิบประการนั้นไว้ที่ห้องชั้นใน ซึ่งเรียกว่าอภิสุทธิสถาน แล้วเอาม่านกั้นรอบๆบังหีบไว้ มีเพียงมหาปุโรหิตเท่านั้นที่เข้ามาที่นี่ได้ ส่วนเครื่องตกแต่งพลับพลาก็วางไว้ในที่ที่พระเจ้าทรงสั่ง และรอบๆสนามก็เอาผ้าม่านแขวนไว้บนเสาให้กั้นลานพลับพลาด้วย ตั้งแต่ชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์ เมฆของพระเจ้าได้ทรงนำพวกนำทางพวกเขาทุกวัน ในตอนกลางคืนเมฆจะมีสีแดงสดราวกับลูกไฟ เพื่อให้เห็นได้ชัดในความมืด แต่เวลานี้เมฆของพระเจ้าได้มาปกคลุมเหนือพลับพลานั้น ตั้งแต่นี้ไปตลอดทางที่ไปยังแผ่นดินคานาอัน เมื่อเมฆของพระเจ้าลอยขึ้นและเคลื่อนตัวไป ชาวยิวก็รู้ว่าพวกเขาควรจะเก็บพลับพลาและออกเดินทางตามไป แต่เมื่อเมฆของพระเจ้าหยุดอยู่กับที่ ประชาชนก็จะหยุดพักด้วย เมื่อสร้างพลับพลาและเครื่องตกแต่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระสิริของพระเจ้าก็เสด็จเข้ามาสถิตอยู่ในสถานที่นั้นจนสว่างจ้าไปหมด โมเสสจึงเข้าไปในพลับพลาไม่ได้